สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับ ผู้สูงอายุกดเงินสดได้ หนึ่งพัน บาทครับ และ ห้าร้อย บาท สองอัตรานะครับ สำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนนะครับ อันนี้ตามมติคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเมื่อ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ประชุมกันแล้ว และมีมติเห็นชอบให้ช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยโดยการจ่ายเงินผ่านบัตรคนจน สังเกตง่ายๆก็คือผู้สูงอายุที่เคยได้เดือนละ ห้าสิบ บาทเมื่อปีก่อนโน้นนะครับ จะได้ ห้าสิบ บาท สิบ เดือนย้อนหลัง ห้าร้อย บาทกดเงินสด สาม กันยายนนะครับ ส่วนผู้สูงอายุที่เคยได้ ร้อย บาทต่อเดือนเมื่อปีก่อนโน้น ก็จะได้ สิบ เดือนย้อนหลังเดือนละร้อยก็เป็นพัน สาม กันยายนกดเงินสดได้ บัตรคนจนนะครับ ก็เป็นการให้ในเดือนมิถุนากรกฎาสิงหากันยาสี่เดือน แล้วก็จากตุลาหกสามมาถึงปัจจุบันนี้เลย ถึงเดือน นับไปถึงเดือนกันยายนเลย เพราะนับเป็นปีงบประมาณหกสี่ เขาจ่ายหกเดือน คือ ตุลาหกสามจนถึงกันยาหกสี่จ่ายหกเดือน จ่ายเดือนเว้นเดือนก็เป็นหกเดือน หกเดือนปีนี้ปีงบหกสี่บวกกับปีงบหกสาม สี่เดือนก็เป็นสิบเดือน เขาก็จ่ายเข้าบัตรไป ก็ไปกดเงินสดได้สามกันยายนหกสี่นะครับ อันนี้คือรายละเอียด ส่วนรายละเอียดมากๆกว่านี้ยังมีอีก ใครที่เพิ่งอายุหกสิบที่หลัง ยังไม่เคยได้รับห้าสิบบาทร้อยบาทมาก่อนต่อเดือน ใครเพิ่งจะเอาอายุหกสิบเดือนไหนเขาก็ตัดเดือนนั้นออก ได้เดือนที่ต่อมา ก็ตัดลดหลั่งกันลงมาเรื่อยๆนะครับ ตามอายุ ใครมีอายุครบหกสิบเดือนหนึ่งเดือนนี่จะได้ห้าสิบบาทร้อยบาท ใครมีอายุครบหกสิบเดือน เกินสองเดือนขึ้นไปก็ได้ร้อย ได้สองร้อยทำนองนี้ไล่ไปครับ ก็จะมีคนได้ไม่ครบในคนที่ยังไม่เคยได้มาก่อนเพิ่งจะหกสิบปีไม่นานมานี้จะได้ไม่ครบ ส่วนใครที่อายุหกสิบปีก่อนเดือนมิถุนายนหกสามได้เต็มพันเต็มห้าร้อย สังเกตง่ายๆใครที่เคยได้ห้าสิบใครคือใครที่เคยได้ร้อยมาก่อนจะได้พันได้ห้าร้อยเต็มนะครับ ทั้งหมดเป็นข้อมูลจากศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ วันนี้สามสิบสิงหาคมเราก็โทรอีก เพื่อความมั่นใจว่าจริงหรือเปล่า ก็เบอร์นี้เขาโทรได้ตั้งแต่ ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ น ถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ของทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์นะครับ ที่เป็นวันราชการ เบอร์โทรก็ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า เราโทรแล้วเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเศษๆของวันที่ สามสิบ สิงหา เขาบอกชัดเจนว่า สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กดเงินสดได้ครับ สวัสดีครับ